ใหญ่มีคำว่าอะไรบ้าง big และอะไรอีก big และอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยตัว L A R G E large และตัวนี้ใหญ่มหึมา huge H U G E อ่านว่า huge huge ใหญ่มากๆนะคะ เป็นโบสถ์ใหญ่นะคะ cathedral โบสถ์ใหญ่ beautifully decorated stone structure มีโครงสร้างที่เป็นอะไรคะ หินแล้วก็ประดับประดา decorate decorated แต่งอย่างสวยงาม คือโบสถ์เรียกว่าอะไรนะคะ cathedral อ่ะ ออกเสียงค่ะ cathedral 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 เหมือน cat นะนักเรียน เหมือน cat นะคะ cathedral อ่า ก็คือโบสถ์ที่สวยงามนั่นเอง เมื่อกี้ที่เนกริวไม่ได้พูดถึง cat ใช่ไหมคะ อ่า ready จะไปต่อละ yes ไปนะ ไปค่ะ ไปได้ยัง ไปเลย อ้าวมา Montego Bay Montego Bay อันนี้เป็นแผนที่ของเกาะจาไมกานะคะ ตรงนี้ทะเลคาริบเบียนตรงนี้อ่ะ Montego Bay a city and port in northwest Jamaica Montego Bay นี่ก็เป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นเมืองแล้วก็เป็น port port คืออะไร ท่าเรือ ท่าเรือ จดศัพท์สิ ท่าเรือนี่จดศัพท์อย่านั่งอย่านั่งนั่งเฉยแล้วคุยไม่ดี Montego Bay Bay ก็คือท่าเรือนะคะ port ก็คือท่าเรือ เป็นเมืองท่านะคะ อยู่ทาง north west ตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะจาไมกานั่นเอง เดี๋ยวดูซิว่าวงมาหรือเปล่า ไม่ได้วงมา It's a popular holiday resort and is the second largest town in the island ไม่ต้องจดคำอธิบายก็ได้นะคะ Popular holiday resort ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุดที่ popular ที่ป๊อปมากเลย ป๊อปแปลว่าอะไรคะป๊อปเป็นที่นิยม เป็นที่นิยม ไม่ใช่รถป๊อป popular เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เป็นแหล่งตากอากาศที่นิยมเลย แล้วก็เป็นเมืองใหญ่ที่สุดที่สองของเกาะนี้ เป็นที่สองของเกาะนี้นะคะ คือเกาะไม่ใช่ คือเมืองอะไร Montego Bay อ่ะทีนี้เราจะไปดูไอ้รัมที่เราสงสัยว่ามันคืออะไร ไปนะคะ ไป นี่ค่ะ rum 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 เดาได้ว่ามันคืออะไร นักเรียนบอกมันคือชามะนาวนะ ใช่ไหมคะ ชามะนาวฮะชา tea มะนาว รวมกัน lemon tea เอ่อ a strong alcoholic drink เป็น drink ชนิดหนึ่ง drink เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ strong แข็งแรง แปลว่าอะไรคะ มีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่อนข้างมากเอ่อ made from the juice ทำจากผลไม้นะคะ ผลไม้นั้นคือทำมาจากอะไรคะ ต้นอะไร sugar แปลว่าอะไร น้ำตาล sugar cane cane แปลว่าอะไรคะ คะ เคนธีรเดชมีตอบมาแล้วเคนธีรเดชน่าให้สี่ไหมนะ ให้เกรด A ทำจากอ้อยค่ะ sugar cane คืออ้อยนะคะ รัมก็คือดื่มที่ที่อะไร ที่มีแอลกอฮอล์นะคะ รัม ใครชอบดื่มรู้ไหม พวกคนที่เดินทางโดยเรือ เสื้อกะลาสีเรือ ก็พวกสลัดโจรสลัดจากโจรสลัดไหมคะ โจรสลัดนี่ปล้นที่ไหน ทะเลเรียกว่าโจรสลัดนะคะพวกนี้ก็จะมีรัมรัมดื่มในเรือตลอดไปนะคะเอาไป ต่อไปอันนี้คือคำว่า punch punch มีสองความหมายค่ะ punch ที่หนึ่งแปลว่าอะไรดูจากภาพค่ะ punch แปลว่าอะไร เนี่ย เนี่ย แปลว่ารักบี้ไหมคะ ไม่ <laughs> เนี่ย อันนี้ อันนี้ค่ะ punch ต่อย someone punched me in the face ใครไม่รู้ต่อยฉันที่หน้า นั่นคำว่าความหมายที่หนึ่งหมายถึงต่อยนะชก punch นะคะ เอา rum punch มารวมกัน พอกินรัมเข้าไปแล้วเกิดโดน punch ทุกทีเลย ทำไมฮะโดนต่อยเมาแล้วโดนต่อย อ่ะดูซิว่ามันจะใช่ไหม punch ในความหมายที่สองอย่างนี้ค่ะนักเรียนนี่นี่คือ punch อีกความหมายหนึ่งคืออะไรคะ A drink made from juice fruit sugar water ก็คือเครื่องดื่มที่ทำจากน้ำผลไม้น้ำตาลและน้ำนั้น punch ก็คือเครื่องดื่มที่ทำจาก ผลไม้ นะคะแต่เอารัมมาใส่ค่ะรัมกับ punch เออก็เป็นเครื่องดื่ม ที่ทำจากผลไม้แล้วมีแอลกอฮอล์ผสมด้วยเรียกว่า rum punch ดื่มไปแล้วมันก็มีแอลกอฮอล์มันก็ต้องทำไม เมามันจะ drunk นะคะมันจะเมานะคะควรดื่มไหมคะ ไม่ควรดื่มอย่าตอบว่าควรนะ คะรัมคือ แอลกอฮอล์ punch ก็คือเครื่องดื่มที่ทำจากผลไม้นะคะ rum punch ก็คือ ใช่เอาสองมารวมกันอ่าอ่ะไปนะคะ นี่เครื่องดื่มผสมที่ทำ ผลไม้น้ำตาลน้ำผสมไวน์หรือเหล้าด้วยนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะใส่ไวน์หรือเหล้า ถ้าเยอะเมาอ่าไปนะคะ กินมากดีไหมคะกินมากดีไหมคะ ไม่ดีทำไมคะ เดี๋ยวอิ่มด้วยนะ ห้ามกินเดี๋ยวอิ่ม นี่ก็คือลักษณะของพันช์เหมือนกันเป็นเนื้อผลไม้ด้วยใช่ไหมเนื้อหั่นเนื้อลงไปด้วยสตรอเบอรี่มะเฟืองนี่มีมะเฟืองด้วยนะ เล็กๆนะคะ star fruit แล้วก็มีมะนาวด้วยเล็กๆนะคะ อ่าเป็น a drink ทุเรียนไม่มีค่ะ a drink made from juice fruit sugar water นี่คือลักษณะของ punch นั่นเองนะ โอเค คะ ค็อกเทล ค็อกเทลมีหลายอย่างค็อกเทลอาจจะเป็นค็อกเทล มีผลไม้เนื้อผลไม้หลายชนิดหั่นเล็กๆเล็กๆรวมกัน นะคะแล้วก็มีมีน้ำผลไม้อย่างนี้ใส่ลงไปหรือเขาเรียกว่ามีมีเป็นของคาวค็อกเทลกุ้ง มีเนื้อกุ้งสดใส่ลงไปแล้วใส่ครีม นะมีหลายอย่าง อ่ะไปต่อไป อันนี้คือ rum punch ให้ดูสมบูรณ์แบบเลยนักเรียนดูดูภาพ น่าดื่มใช่ไหม rum punch นะคะไม่ใช่ลำพัดนะคะคนละอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนี้นี่คืออะไร เลมอน มะนาวใช่ไหมเหมือนของบ้านเราไหม บ้านเราลูกลูกยังไง กลมๆสีเขียวใช่ไหมฮะแป้นแป้นกลมแป้นแต่นี้คือเลมอนนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ Lemonade lemonade ก็คือน้ำที่ เป็น a carbonated drink tasting of lemon เป็นเครื่องดื่ม drink คือเครื่องดื่ม เป็นกริยาแปลว่าดื่ม ถ้าเป็นคำนามแปลว่า เครื่องดื่ม ที่มี รสชาติของ มะนาว นะ นะคะ น้ำมะนาวสรุป อ่านี่ก็คือ lemonade ทำสวยงามมากเลยทีเดียว A drink made from fresh lemon อันนี้คือเครื่องดื่มที่ทำมาจาก มะนาวสด น้ำตาลแล้วก็น้ำส่วนมากต่างประเทศจะดื่มช่วงฤดูร้อน summer อากาศร้อนๆจะทำแต่บ้านเรานี่มีกินได้ตลอด ปีเลยนะคะ ทีนี้ ในเนื้อหาอื่นมาดูในหนังสือแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะมาเจอค่ะ มาดูเราก็ไปอ่าน Reggae Sunfest Reggae Sunfest นะคะ อันนี้การบ้านค่ะ ไปแปลก่อน ไปแปลก่อนนะคะว่าที่ Reggae Sunfest เนี่ยมีอะไรมี festival มีงานเทศกาลอะไรนะคะ และที่ Blue Mountain นี่มีอะไร ไปแปลนะ เข้าใจคำว่าแปลไหมคะ อันนี้จับคู่นะคะ จับคู่แปลเสร็จแล้วเขียนลงมาในตารางที่ทำเป็นคู่แล้วกัน อาจจะได้มีเพื่อนคู่คิด ต่อไปจะเป็น Spanish Town แต่ไม่ให้เขียนมานะคะ ให้แปลเฉยๆ Spanish Town เนี่ย เพราะมันมีตัวอย่าง แล้วก็เป็น The Bob Marley Museum Bob Marley Museum มีอะไร อ้าวไปดูภาพของ Bob Marley ตาคนนี้ค่ะ ที่สไลด์หมดเวลาแล้ว นี่คือ Bob Marley เป็นนักดนตรีนะคะ แล้วก็ไปดูที่ Bob Marley Museum ที่พิพิธภัณฑ์ Bob Marley ที่นี่มีอะไรบ้างนักเรียนอ่านในโบรชัวร์ที่ครูให้ดูในหนังสือ โอเคไหมแล้วแปลมาได้ไหมคะ ได้นะคะอ่ะภาพสุดท้ายนี่ก็จะเป็น Bob Marley Museum นี่คือบ๊อบนะคะ เป็นนักร้องเพลงเร็กเก้ดูผมก็รู้ว่าเร็กเก้ไหมนะคะ แล้วก็นี่คือผู้คนที่ไปเที่ยวภาพกันเอาไว้เป็นที่ระลึก นี่คือ รูปรูปปั้นของบ๊อบมาเลนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาเสียดายมากเลย ครั้งหน้าเราจะ พบกันอีกนะคะ In Jamaica ตอนที่สอง ให้เล่นไปแปลจากโบรชัวร์ก่อนนะคะ ครูจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยอ่านหรือเปล่า แล้วก็เข้าใจไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ นำผลงานของนักเรียนมานำเสนอส่งครู เอ่อพรุ่งนี้ ส่งครูพรุ่งนี้นะคะ ก่อนสี่โมงเย็น ถ้าไม่ส่งไม่มีคะแนน นะคะ แปลมาเฉยๆก่อน จะได้รู้ว่าอ่านหรือยัง นะคะ แล้ววันจันทร์ครูจะนำเสนอว่านักเรียนเราได้แปลแล้วอ่านแล้วนะคะ โอเค วันนี้หมดเวลา see you again next time bye.